เมื่อพูดถึงปัญหาชายแดนไทย กัมพูชา และการดำเนินการของรัฐบาล ในการจัดการปัญหาเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญ และมีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ การที่เราได้รับฟังความคิดเห็นจากนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นความเชื่อมั่นที่ว่ามีการสนับสนุนให้กับกองทัพในการปฏิบัติภารกิจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญมากในการดูแลความมั่นคงของประเทศ แต่นายอภิสิทธิ์ก็ได้เตือนว่าการแก้ปัญหาชายแดนไม่ควรเป็นการที่กองทัพทำงานคนเดียว แต่ต้องมีการเดินควบคู่กับการทูตและนโยบายต่างประเทศด้วย ซึ่งจะช่วยให้กองทัพทำงานได้ง่ายขึ้นและป้องกันแรงกดดันทางการทูตได้ดียิ่งขึ้น มันเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินการและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน นายอภิสิทธิ์ยังเผยว่าเคยฝากข้อเสนอถึงนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล เกี่ยวกับการดำเนินการเรื่อง MOU สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นสัญญาที่มีการเข้าสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา เพราะกัมพูชามีการดำเนินการเชิงรุกในเวทีระหว่างประเทศ จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรตั้งรับแต่ควรดำเนินการเชิงรุกเพื่อป้องกันและปรับปรุง เรื่อง MOU นี้เป็นประเด็นที่อ่อนแอและละเอียด ถ้าจะทำประชามติยกเลิก MOU รัฐบาลต้องมีข้อมูลครบถ้วน และเตรียมตัวไว้ดีในการเจรจา นายอภิสิทธิ์กล่าว เมื่อเปิดเผยข้อมูลกัมพูชาจะได้รู้พร้อมกับเราแต่ถ้ามีการเจรจาที่ไม่สำเร็จก็อาจเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินการต่อไป จึงต้องมีการเตรียมแผนและยุทธศาสตร์ที่ดีในการจัดการปัญหา หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ย้ำว่าถ้าจะยกเลิก MOU จริงๆรัฐบาลต้องมีแผนและยุทธศาสตร์ใหม่ ให้ประชาชนเห็นว่าจะทำอย่างไรต่อไปหลังจากไม่มี MOU แล้วประเทศไทยจะดำเนินการอย่างไร เพราะการเสนอเพียงให้ยกเลิกหรือไม่ โดยไม่มีแผนทดแทนจะไม่เป็นธรรมกับประชาชนและอาจกระทบความมั่นคงในระยะยาว และนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมแผนและยุทธศาสตร์ที่ดีในการดำเนินการต่อไป ซึ่งจะช่วยให้ประเทศไทยมีความมั่นคงและประสบความสำเร็จในการจัดการปัญหาชายแดนและปัญหาที่เกี่ยวข้องอื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่นี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญและมีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทยแล้ว จึงต้องมีการสนับสนุนและเตรียมตัวไว้ดีในการดำเนินการต่อไปทั้งในการเจรจาและการดำเนินการทางการทูต คุณคิดว่าควรทำอย่างไรต่อไปในการจัดการปัญหาชายแดนไทย กัมพูชา มีแผนและยุทธศาสตร์ที่ดีในการดำเนินการต่อไปหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้ ชวนคุณเข้ามาพูดคุยกันในกลางคนรักชาติและความมั่นคงของประเทศไทย